สวัสดีครับสวัสดีทุก อันนั้นแหละหลักฐานนั่น เออ นะครับนั่นแหละคือหลักฐานคือคุณรับสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโอ้ยพี่ข้าวพันอะไรก็ขอหกค่ะเขาไม่ได้ถามได้เจ้าของเก่านะโอ้คนรักป่าโอ้สวัสดีครับนะ
<laughs>
อ๋อโอ้สู้ได้เราให้สิทธิ์คุณ เออแต่แพ้ติดนานปรับแพง <laughs> โอ้เอาแล
แต่แพ้ติดนานปรับแพง อ่าสู้ไปเลยจ้า เอาสู้เลยสู้เลยเขาเขาบอกว่าเขาอืม
้ วครับพี่น้อง เอฟ ซีสู้ได้ให้สิทธิ์คุณ แต่แพ้ติดนานปรับแพงโอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ฟังเอาเด้อ
อ่าบ่เป็นนางดอกบ่เป็นนางดอกครับอ่าบ่เป็นนางเอา
สู้ไปเลยสู้ไปเลยบางทีอาจจะรอดก็ได้นะอาจจะอันนี้ก็ได้
ว่าทั้งรถสู้ก็ได้ขี้ดินขึ้นบัดเนี้ยว่าบ่ผิดว่าเขาก็มั่นใจได้
เออแมน มายันพวกกูบัดนี้คันได้ขี้ดินคืนน่ะนะเออ
เออ มันได้ทนายดีมีชัยไปกว่าครึ่ง <laughs> โอ้ได้ทนายดีมีชัยไปกว่าครึ่งบัดนี้มึงมาหยันกูเลยมึงมาด่ากูเลยกูยอมมึง
อืม
เอากูขอโทษกูก็สิขอโทษมึงล่ะปะ เอากูขอโทษกูผิดไปแล้วเออนะ
<laughs>
กูก็สิกราบมึงอะเมื่อ
กูให้มึงยันกูเต็มที่แล้ววะที่
กูให้มึงหยันเอากูผิดกูยอมรับผิดผิดกูกูก็ยอมรับผิดมา
มึงสู้ไปเลยเออ
โอ้ยโอ้ยจะติดนานอ้าวคุกคักคักคุกคักคัก อ่าอ้าวสู้ไปครับถ้าสู้ถ้าสู้ก็ติดนานแหละ
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขา
ค่าปรับแพง อ่า
เออมันสิทธิ์ทุกคนเลยเถอะสู้ได้หมดเลย
ครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาใครอยากสู้ก็สู้ไปนะครับพี่น้องเอฟซี
อัน
นะอืมนะ
ลองกว่าขอความเป็นธรรมนี่ก็เขาก็มีสิทธิ์จ้าอืม
ขอความเป็นธรรมก็มีสิทธิ์ใช่ไหมคุณรักป่าใช่ไหม เออใช่ไหมท่าน
ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อ่าใช่ไหมครับท่าน เออเขาเพิ่น
ลอง
ระดับไหนแล้ว
ลองไปกะลองไปกะสั่งคือเขา
อ่า แต่มาดูถูกดูแคลนการทำงานของ หัวหน้า อ่าของพยัคฆภูมินี้
ว่าไม่ตรวจเช็ค
ไม่ตรวจเช็คให้มันดีๆ
สิทธิ์คนเดิมก่อน
จิตคนเดิมก่อนโอ้ยนะครับก่อนที่เขาจะลงพื้นที่เนี่ย
<laughs> คนเดิมยังไม่ได้สละสิทธิ์นะ
เขาเช็คมาหมดแล้วนี่นะครับคนเดิมยังไม่สละสิทธิ์ทำไมไม่เช็คให้มันละเอียดก่อนครับก่อนจะแจ้งความขอโทษครับ
อือคนว่า
เขาไปประชุมกันมันกี่ชั่วโมงนั่นแหละมึงไปอยู่ไหนมามึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่มันจะเอาเรื่องนี้นะครับมาเป็นข้ออ้างทีนี้ นะ นี่ครับผมวันนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับผมก็เลยไม่รู้ครับ
เออนี่ละ
ถ้าไม่รู้ก็หุบปาก อ่าถ้าไม่รู้ก็หุบปากมันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับรอดูถ้าไม่เชื่อผม
มันสิเป็นจังซี่
นี่นะครับนะผมผมไม่รู้ครับผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับวันนั้นนะครับ เออมันก็เลยแพ้ครับนะ ผมก็เลยออกมาพูดแบบนี้ครับ <laughs> ต้องว่าแบบนี้แน่นอนละมึงน่ะมันต้องเป็นแบบนี้ อ่ามึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มึงจะแสนแหลนออกมาพูดนะ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่รู้อีโนอีเนกอะไรกับเขาเขาพูดเรื่องอะไรยังไม่รู้เลย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยสะเอะออกมาพูดเลยทีนี้เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ ไปเก่งอยู่คุกปุ่นนะ เออไปเก่งอยู่คุกนู่น คำพูดก็เหมือนหัวเขานั่นแหละ ลื่นไปหมดไว้มันจะว่าจะได้กับพ่อเว้าเลยเนาะ อืมจ้างพูดได้สะใจหุบปากเออมันก็สมควรหุบปากเลยนะถ้าไม่รู้นะหุบปาก เขาประชุมกันหมดแล้วหลายหน่วยงานแล้ววันนั้นนะ แต่ตัวเองไม่รู้ไปไหน หลักฐานเขาได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่งั้นรายการรับสารภาพ
มันไปท่าเปิดแชมเปญ
อืม
มือนั่นน่ะเออ
บ่ โอ้ไปรอเปิดแชมเปญเอ้าโคตรเซ็งเลยวันนี้โคตรเซ็ง
<laughs> มือนั่นนะ
โคตรเซ็งเกินคาดเกินคาดเบิ่นว่าสิไปเปิดแชมเปญแชมเปญสิไปฉลองกันว้าวโอ้ยบัดนี้ วันนี้นะครับผมจะแจ้งความกล่าวโทษเองนะครับนะใครไม่กล้าแจ้งความกล่าวโทษผมแจ้งความกล่าวโทษเองผมเข้าใจ ว่าคุณอยู่ในพื้นที่เออทำอ่าทำใจลำบากต้องพบปะกับประชาชนเออผมเข้าใจ ผมไม่มีที่ดินแค่หยิบมือหนึ่งผมก็ยังไม่มี ผมแจ้งความกล่าวโทษแล้วผมก็ไปอ้าวถ้าไม่ผิดถ้าจะแจ้งความกล่าวโทษทำไม อืม นะ ท่านชันชัยจะแจ้งความกล่าวโทษทำไมถ้าไม่ผิดใช่ไหมล่ะ เออ ท่านระดับไหนแล้วท่านทำงานระดับประเทศ มึงแค่อะไรท่านหน่วยภูธรมึงจะรู้หาอะไร นะอ่าเพราะตัวเงาเอาเงินเขาเงาเอาเงิน เอฟ ซี ซื่อๆอีบักคามึงเงาเงินลูกความซื่อๆรับคาเบิด อ่าในนิทานเนี่ยนิทานได้มันรู้ว่าเป็นใครได้นี่รู้ว่าเป็นใครได้นี่จะ อ่าจะคิดว่าตัวเองนะ สิ่งที่กูพูดไปสิ่งที่กูนำเสนอไปนะ อ่าถ้าไปทิ่มตำหัวใจมึงถือว่าได้รับส้นตีนจากกูนะ <laughs> ถือว่าได้รับส้นตีนจากกูนะบักโกลูดิมิต <laughs> อ่านี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันเป็นแบบนี้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วไปดูถูกดูแคลนเขาหาว่าเขาไม่ดูไม่ดีก่อนที่จะแจ้งความกล่าวโทษอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยเขายิ่งเก่งกว่ามึง เขาไม่ได้มาพูดเขาไม่ได้ดูจาก Google เหมือนมึง เขาถามเขาตอบได้มึงมาตราสิบสี่พรบป่าไม้บนได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อวดอ้างสรรพคุณตัวเองแล้วที่นี่ เออนะ อวดอ้างสรรพคุณว่าเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้แหละที่นี่โอ้ยส้นตีน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ยังไงก็ไม่รอดหรอกนะเห็นไหมล่ะ คุณก็ใช้สิทธิ์ของคุณไป ถ้าสู้ก็ติดนานค่าปรับแพง อ่าถ้าสู้ชนะก็อะไรได้ที่ดินคืนใช่ไหมล่ะ เออยิ่งอะไรท่านอธิบดีสั่งการมาแบบนี้ ศาลยิ่งเห็นอะไรครับยิ่งเห็นว่าเออคนบุกรุกป่าทำลายป่า ทำให้อะไรทำให้โลกร้อนทำให้นั่นนี่นี่ใช่ไหมทำให้แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวมันเกิดมาจากไหนเกิดมาจากโลกร้อนโลกร้อนทำให้โลกระเบิดทีนี้ เออทำให้โลกระเบิดเลยทีนี้มันร้อนไง เออพอเกิดมาจากไหนเกิดจากคนบุกรุกป่าทำลายป่าดินโคลนถล่มล่ะ ใช่ไหมล่ะ เออมันเกิดความร้อนสะสมสะสมบัดนี้อ้าวโลกระเบิดแหละแตกตุ้มแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี จะมันร้อนเนาะมันบอก เออขนาดยางรถมันยังแตกได้ <laughs> อันนี้ขึ้นเองเออเองนะขึ้นเองนะคอยขึ้นจังสั้นได้กับพี่น้อง เอฟ ซี แม่มาล่ะนะเพราะอะไรครับระบบนิเวศหรืออะไรมันหายไปหมดแล้วธรรมทรงธรรมชาติมันไม่เหมือนเดิมแล้วทีนี้ เออ ทำให้อะไรทำให้เกิดอะไรเกิดความหายนะทีนี้เกิดขึ้นไง เกิดคนล้มคนตายเกิดขึ้นทีนี้ใช่ไหม อ่ามึงลองดูเลยทีนี้กูพูดได้เลย ไม่ไม่ไม่ต่ำละสิบปีนี่ แบบหนึ่งล้านแบบสิบล้านสามแสนบาทมึงตายห่าเลยมึง นะ มึงขายก็ไปของนั่นนะ อ่าหาเงินให้ทนายไป เออบักฮานี่ก็จะสู้ยันดีกาผู้ใดบนคุยนั่นนะอ่าจะสู้ยันดีกาได้ก็สู้ไป หาเงินให้มันไป <laughs> คุกแน่นอนล่ะมึงจะสู้ไปไหนก็สู้เลย นะ สู้จะได้กับเขาคุกแน่นอนล่ะนะ ถ้าสั่งการลงมาแบบนี้แล้วประชุมกันสองชั่วโมงนะวันนั้นน่ะ นะ
อย่าบอกนะพอ
เออ
พอเรื่องอันขึ้นสู่
หืม
ศาลไคฟงแล้วยอมรับสารภาพนะ
อ่าแล้วแต่แล้วครับจะสู้จะได้กันแล้วแต่แล้วบัดนี้
<laughs> มือให้สู้สู้สมดังที่มึงพูดเด้อ
เออ ไอ้ก็ต้องสู้อย่างที่นั่นแหละไปขอทำไม่ผิดก็ต้องสู้ใช่ไหมล่ะ
อืม
เออ ถ้าไม่ผิดจะไปขอความเป็นธรรมทำไมไปขอความเป็นธรรมสุดตีนอะไรก็ต้องสู้เลยสิ ก็ต้องมั่นใจในตัวเองว่าไม่ผิดมันก็ต้องสู้เลยจะไปขอความเป็นธรรมมาหาสิแตกอะไร ใช่ไหมล่ะสิไปย่านอย่างแม่นบอกโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้แหละ เวลาเขาเขาลงมาแต่ตัวเองไม่อยู่ทีนี้ คิดว่าโอ้มันจะไม่มีอะไรโอ้คิดผิดแล้วครับ คิดผิดแล้วครับอีพ่อบัด
บอไว้เป็นข้ออ้างเวลาแพ้มา
อ่าเอาไว้เป็นข้ออ้างเวลาแพ้มานี่นะครับผมก็ ไม่ได้มาวันนั้นนะครับว่าเจ้าหน้าที่เขาพูดอะไรนี่นะครับถ้าผมมามันไม่เป็นแบบนี้ครับผมจะ
ผมไม่ให้ลูก
ผมจะให้ลูกความผมรับสารภาพเลยนะครับวันนั้นนะผมจะไม่สู้เลยครับ
เออ <laughs>
เอฟ ซี นะครับนะมันเป็นแบบนี้จริงๆครับผมไม่ได้อยู่ครับแต่ผมฟังความจากลูกความผม
ข้างเดียว
ว่ามันเป็นแบบนี้ฟังความข้างเดียวนะครับนะเออต้องเชื่อผมนะครับนะ ถ้าวันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ผมจะบอกให้เขารับสารภาพเลยนะครับ เอฟ ซี เชื่อผมนะครับนะเออผมเอาอยู่ครับความสามารถดีนะครับที่ทำให้เขาติดคุกสิบปีปรับสิบล้านสามแสนบาทนะครับนะ เอฟ ซี ตายครับ <laughs> โอ้ยครับบัดนี้ให้นะบัดนี้ <laughs> จะแก้ตัวแหละครับบัดนี้จะยก โทษให้ผู้แล้วอันลูกความตัวเองผู้ใดป่าน
ก็รู้ความใคร
อ่านั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นจังสั้นไหนนะ ก็เหมือนอะไรบอกผู้พันก็เหมือนกันในนิทานเลยนี่ไปก็อะไรครับไปที่นี้นี่ครับ ผมฟังความข้างเดียวครับผม ผมไม่ได้ฟังความอีกข้างหนึ่งครับท่านครับนะ
ลูกความลูกความผมดันทุลังเขาอยากจะสู้ครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
นะ อืม ลูก ลูกความผมดันทุลังที่จะสู้นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอ้าวมึงเป็นนักกฎหมายเนาะ <laughs> สู้ไปมึงก็แพ้เขากูว่าเป็นทนายมึงแล้วมึงจะไปจ้างไปก็ไปเด้อเอาจะไปฟังความลูกความมันนี่เอาใครเป็นทนายใครเป็นลูกความมันนี่ ไปฟังความลูกความมันนี่ลูกความไม่สู้มันนี่ แต่จำนนด้วยคลิปด้วยหลักฐานไม่ได้ไปว่าเป็นกับอ่ะรับสารภาพสารภาพสารภาพซะ กราบตีนเขาซะกราบตีนเขาซะ กราบตีนพี่ตั้มซะกราบตีนพี่ตั้มพี่โพลีซะกราบตีนเลย ครับครับครับ
อันไหนพอที่จะบรรเทาโทษทำเลย
อันใดที่บรรเทาโทษทำได้ทำเลยนะกราบตีนเลย
ทำคลิปขอโทษ
ทำคลิปขอโทษด้วยนะบาด <laughs>
ศาลบ่ทันได้สั่งอยู่เสนอแล้ว
มึงโดน มึงโดนฟ้องกลับนั่นนี่นะครับผมจะให้เขาทำคลิปขอโทษเลยนะครับศาลครับนะศาลที่เคารพครับ อ่า เออสวัสดีครับศาลที่เคารพครับ <laughs> ผมจะให้ลูกความผมขอโทษในระยะเวลากี่วันก็ได้ครับเพราะลูกความผมผิดไปแล้วครับ <laughs> ผมก็ฟังความข้างเดียวครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันครับนะ มันดื้อครับมันพูดไม่ฟังครับนะมันดันทุลังครับจะให้ผมสู้อย่างเดียวครับ <laughs> โบกูฮาเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกมาทำนองนี้ <laughs> โอ้นิทานนี่ยิ่งพูดยิ่งมันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ เออถ้าได้เจอได้เจอกับตัวเองนี่ยิ่งจะรู้เยอะกว่านี้นะ อืมอีนี้ยังไม่รู้อะไร